เอาเลยครับ
ขอสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ผมชัยวัฒน์เจริญผลเป็นผู้ประสานงาน ของการจัดงานสมัชชาปฏิรูป ประเทศไทยจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งมีท่านอาจารย์เฉวียนเนี่ยได้ เป็นมาเป็นเกียรติเป็นประธานในการจัดงานสมัชชาปฏิรูปให้กับเรานะครับ ผมขออนุญาตกล่าวที่มาของเรื่องของการปฏิรูปประเทศเพื่อความเป็นธรรมสักเล็กน้อยนะครับว่า ในสมัยรัฐบาล ที่ท่านนายกอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ตั้ง คณะกรรมการขึ้นมา2ชุดเพื่อการปฏิรูปประเทศ ซึ่งชุดหนึ่งก็เป็นการ แต่งตั้งท่านอนันต์ปัญญารชุนอดีตนายกรัฐมนตรี และอีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์หมอประเวศวสีนะครับซึ่งมาดูแลเรื่องของสมัชชาปฏิรูป การจัดงานในปราจีนบุรีในครั้งนี้เนี่ยเราได้ รับการสนับสนุนนะครับจากเวทีสมัชชาปฏิรูปแห่งชาติ ซึ่งดำเนินการโดย คณะสำนักงานคณะปฏิรูปเพื่อสังคมเป็นธรรมของประเทศไทย ซึ่งมี อาจารย์วณีปิ่นประทีปเนี่ยนะครับ เป็นประธานเป็นผู้อำนวยการอยู่ วัตถุประสงค์ในการที่เราจะจัดงานปฏิรูป ประเทศจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยสู่ชุมชนจัดการตนเองเนี่ยนะครับมีอยู่ด้วยกัน3เรื่อง คือเรื่องที่1เนี่ยเราพยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนสร้างกระแสการปฏิรูป ให้เกิดการกลไกการเปลี่ยนแปลงของคนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับคนรากหญ้าคนทุกข์คนยากเนี่ย ให้ แสดงความคิดเห็นและมีข้อเสนอต่อสมัชชาปฏิรูปแห่งชาติในครั้งนี้ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยเราจะรับฟังเสียงสะท้อน จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนของจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งได้รับผลกระทบ จาก ความทุกข์ยากหรือเชิงนโยบายหรือว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ไม่สามารถแก้ไขได้เนี่ยนะครับ การจัดงานสมัชชาปฏิรูปในครั้งนี้เนี่ยเราจะจัดขึ้นในวันที่ 23 มีนาคม ณ ศาลากลางจังหวัด ซึ่งการจัดงานครั้งนี้เราได้เชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไว้นะครับว่าให้ท่านเนี่ยได้มารับฟัง แล้วก็รับข้อเสนอของพวกเราไปอีกทางหนึ่ง ในข้อเสนอ6ด้านนั้นเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการปฏิรูปเรื่องของระบบสวัสดิการการปฏิรูปเรื่องเกษตรกรรมและความมั่นคงของอาหาร ตลอดจนเป็นระบบการเมืองการพัฒนาและก็เรื่องของกฎหมายที่ดินและการปฏิรูปทางการศึกษานะครับและการกระจายอำนาจสู่ชุมชนท้องถิ่น อันนี้ก็เป็นประเด็น6ประเด็นที่ทางสมัชชาการปฏิรูปแห่งชาติจะจัดขึ้นในวันที่30วันที่1วัน30 31มีนาคมและวันที่1เมษายนที่ Impact บางนานะครับซึ่งจะจัดขึ้น รวมแล้ว3วัน2คืนด้วยกัน ซึ่งหลังจากเวทีสมัชชาปฏิรูปจังหวัดปราจีนบุรีแล้วเนี่ยเราก็จะได้นำข้อเสนอและก็บุคคลสำคัญไปเสนอต่อประเด็นต่างๆตามความต้องการของคนจังหวัดปราจีนบุรี ก็อย่างที่กล่าวอีกทางหนึ่งก็เสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราจะขับเคลื่อนในเชิงยุทธศาสตร์ในเรื่องประเด็นสำคัญที่เราคิดอ่านร่วมกันและมากำหนด ทิศทางจังหวะก้าวในการพัฒนาที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาและการ สู่ชุมชนจัดการตนเองคนปราจีนต้องลุกขึ้นมาจัดการตนเองยังไงผมขอกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีทุกหมู่เหล่าทุกท่านนะครับได้เข้ามาร่วมการนำเสนอ ปัญหาต่างๆในการจัดงานสมัชชาปฏิรูปสู่ชุมชนจัดการตนเอง ในวันที่ 23 มีนาคม 2555 ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ